สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน คุณได้ The Magician ส่วนเขาได้ The Chariot นะคะ วันนี้ไพ่ดีนะคะ ไพ่เอ่อพลังงานส่วนตัวของคุณทั้งคู่เนี่ย Magician ก็หมายถึงความโชคดีนะคะ การได้รับพรจากสวรรค์ทำให้สามารถแก้ไขสถานการณ์อะไรต่างๆ ได้ หรือว่าได้รับความโชคดีเข้ามารอบด้านนะคะ มีข่าวดี ส่วนตัวแฟนคุณได้ Chariot ก็หมายถึงการเป็นผู้ชนะนะคะ ถ้าเข้าแข่งขันอะไรหรือว่าเอ่อการทำมาหากินก็ได้เขาจะประสบความสำเร็จนะคะ การเรียนอะไรแบบนี้เนาะเอ่อเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณสองคนรู้แล้วว่าปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักคืออะไรนะคะ มีไพ่ Red Flag ขึ้นมา แล้วคุณสองคนก็หาวิธีการแก้ไขหรือว่าประนีประนอมกันได้นะคะ ในวันนี้เนาะมีไพ่ yes นะคะ ซึ่งก็แปลว่าการสมหวัง มีปัญหาอะไรคุยกันวันนี้เนี่ยจะเคลียร์กันได้ แล้วก็จะลงเอยแบบ happy ending นะคะ